สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนเรื่องหลักภาษาบาลีนะคะ อ่ะอันนี้คือตัวพยัญชนะวรรคในภาษาบาลีนะคะครูทำไว้ให้แล้วเพื่อทบทวนนักเรียนเมื่อวานนะคะ ใครที่ไปดูใน Ep หนึ่งนะคะ ก็จะมีบอกนะคะ แต่ครูจะทบทวนอีกนิดนึงนะคะ พยัญชนะวรรคนะคะในภาษาบาลีนะคะ ก็จะมีแถวทั้งหมดห้าแถวนี้นะคะ มีแถวทั้งหมดห้าแถวนะคะ แล้วก็มีวรรค ทั้งหมดห้าวรรคนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือยังมีพยัญชนะที่เป็นเศษวรรคด้วยนะ เศษวรรคก็คือมีฐานเสียงที่แตกต่างจากพยัญชนะอื่นนะคะ ก็คือมี ยอ รอ ลอ วอ นะคะ สอ หอ รอจุฬา แล้วก็ ตัวนี้ ตัวนี้ ชัดไหมอ่ะ ตัวนี้ก็คือตัวอังนะ โอเค มาดูในหลักการที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าคำภาษาบาลีในหลักการที่หนึ่งนะคะ บอกว่า แถวที่หนึ่งเนี่ยเป็นตัวสะกด ตัวตามเนี่ยจะเป็นแถวที่หนึ่งและแถวที่สองเท่านั้นนะคะอ่ะทำไมถึงมีตัวสะกดแล้วก็ตัวตามนะคะ ก็คือในคำภาษาบาลีเนี่ยนะคะ จะมีตั้งแต่สอง สองพยางค์ขึ้นไปจะต้องมีการแปลนะคะ ซึ่งแตกต่างจากภาษาไทยนะคะอ่ะ โอเค มาดูคำคำที่หนึ่งนะคะ ดูคำแรกที่ครูจะให้นักเรียนสังเกตคำนี้ คำนี้ ดูนะ ดูคำนี้นะ ดูคำว่าสักกะนะคะ อ่ะ ตัวสะกดเป็นอะไร ตัวสะกดก็คือเป็นเสียงกะ เสียงกะ เสียงกอไก่อะเสียงกะนะคะ ตัวตามในพยางค์พยางค์ที่สองก็จะเป็นแถวที่หนึ่งหรือแถวที่สองก็ได้นะคะ อ่ะ นี่ใช่ไหมแถวที่หนึ่งและแถวที่สองก็ได้นะคะอ้าวยกตัวอย่างอีกคำหนึ่ง อ่าดูคำนี้ดีกว่า ต้องเรียนจะได้เห็นเห็นเห็นภาพชัดเจน ดูคำนี้ อืม อ่ะ อ่ะ ดูคำนี้นะคะ อ่าในแถวที่หนึ่ง พยัญชนะวรรคมันมีอะไรบ้าง อ่าลองดู ในแถวที่หนึ่งนะคะ จะมี กะ จะ ตะ ตะ ปะ เห็นไหม อ่ะ คราวนี้คำว่าอิจฉา ตัวสะกดเป็นเสียงเจอ เสียงจะ เสียงเจอ นะคะ กฎเขามีบอกว่าต้องเป็นแถวที่หนึ่งหรือ อ่าตัวสะกด วรรคที่หนึ่งหรือวรรคที่สอง อ่าเป็นตัวตามหนึ่งหรือสองเท่านั้นนะคะ เป็นวรรคที่หนึ่งหรือวรรคที่สองเท่านั้นคราวนี้โทษทีเมื่อกี้เป็นวรรคที่หนึ่งและวรรคที่สองเท่านั้นนะคะอ่ะดูคำว่าอิจฉาตัวสะกดเป็นตัวนี้ใช่ไหมคะกฎก็คือบอกว่าไอ้สองไอ้หนึ่งหรือสองเนี่ยเป็นตัวตามก็ได้นะคะอ่ะนี่นะคะ โอเคนะ ต่อมาในข้อที่สอง ในข้อที่สองกฎบาลีในข้อที่สองบอกว่า พยัญชนะแถวที่สามอ่ะแถวที่สาม นะคะ สะกด นะคะ ตัวตามอ่ะ ตามเนี่ยก็จะมีเป็นแถวสามหรือแถวสี่ก็ได้อ่ะ ดูนะครูจะยกตัวอย่าง คำนี้ ให้นักเรียนเห็นภาพชัด นะคะคำว่า อ่ะอันนี้คำว่าวิชานะ คำว่าวิชาตัวสะกดอยู่ในเนี่ย ในวรรคที่สามในแถวที่สามเนี่ยเห็นไหมแถวที่สามจะเป็นตัวเนี้ยกฎมันมีอยู่ว่า อ่า จะเอาตัวมันเองหรือแถวที่สามเนี่ยตัวใดตัวหนึ่ง นะคะเป็นตัวตามก็ได้ นะ จะสังเกตว่าส่วนใหญ่เห็นไหมคำหลักสังเกตง่ายๆเลยก็คือมีพยัญชนะสองตัว ที่ไม่ใช่รอหันน่ะนะคะโดยที่นักเรียนจะไม่ต้องมาดูไอ้ไอ้กฎตัวนี้นักเรียนก็ให้สันนิษฐานไว้เลยว่าเป็นภาษาบาลีเนาะ อ่าต่อมาในข้อที่สาม ในข้อที่สามพยัญชนะแถว แถวที่ห้า เป็นตัวสะกด นะคะ อืม ตัวตามเนี่ย ก็สามารถเป็นได้แถวก็ตั้งแต่แถวที่ หนึ่งถึงห้าเนี่ยตามได้หมดเลย ตามได้หมดเลยนะในขณะที่ของเราเนี่ยเวลาผสมกันเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะยกตัวอย่างเช่นคำนี้อ่า อ่ะดูคำนี้นะคะ พยัญชนะแถวที่ห้าคำว่าสง คำว่าสงตัวสะกดเป็นเสียงงองูใช่ไหม ตัวเสียงงองูอยู่เป็นพยัญชนะแถวที่ห้านะคะกฎมันบอกว่าต้องหาตัวอะไรตัวต้องหา ตัวอะไรก็ได้ มามาตามนะอันนี้ก็เอาในวรรคที่ที่สี่มาตามนะคะแล้วก็เพียงแต่ว่าของเราเนี่ย รากศัพท์ของมันก็คือมาจากคำว่า สังฆะหรือสงฆะสังฆะเนี่ยนะคะรากศัพท์ของมันแต่เราไม่อยากออกไม่ได้ออกเสียงก็เลยเอาทันตคาตเนี่ยไปฆ่าเอาไว้นะเพราะฉะนั้นหลักสังเกตอีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้หลักสังเกตก็คือพยัญชนะสองตัวติดกันใช่ไหมคะพยัญชนะสองตัว ติดกัน นะพยัญชนะสองตัวติดกันยกเว้นรอหันยกเว้นรอหันนะสังเกตว่าน่าน่าจะเป็นภาษาบาลีอ่ะมีทันตคาต มีทันตคาตด้วยนะคะมีทันตคาต ก็น่าจะเป็นบาลี อ่าโอเค ต่อมาอ่าเศษวรรคนะคะเศษวรรคมัน ในข้อที่สี่หลักสังเกตในข้อที่สี่เศษวรรค เศษวรรคนี้นะคะ ถ้าเศษวรรคมันเป็นตัวสะกดเนี่ย เมื่อไหร่เศษวรรคมันตัวสะกดนะคะ มันก็จะ ใช้ตัวเดิมของมันน่ะใช้ตัวเดิมน่ะ ตามทันทีใช้ตัวเดิม ตาม นะ ยกตัวอย่างเช่นเอาคำว่าคำนี้ดีกว่านักเรียนจะได้เห็นภาพชัด อ่ะ คำนี้ นะคะ ปัสสาวะปัสสาวะอ่า ปัสสาวะปัดแรกเห็นไหมตัวสะกดก็คือเป็นเสียงสอเสือใช่ไหมคะซึ่งสอเสือเป็นเศษวรรคนะคะตัวตามในพยางค์ที่สองมันก็จะเอาตัวมันเองอ่ะมาตาม นะคะ อ่ะ ต่อมา หลักอีกข้อหนึ่ง นะคะหลักอีกข้อหนึ่งก็คือคำยืมในภาษาบาลีมีอะไรอีกมีอีกเยอะเลยค่ะคำยืมในภาษาบาลี คำยืมในภาษาบาลีส่วนใหญ่จะใช้ลอจุฬา นะคำคำยืมในบาลีเนี่ยจะใช้ ส่วนใหญ่จะใช้ลอจุฬา ใช้ลอจุฬานะ อ่ะ บางครั้งก็จะมีตัวการันด้วยนะคะบางครั้งก็จะมีตัวการันด้วยอ่ะในข้อถัดไปลองดูอีกที คำขึ้นต้นที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า ปฏิ ขึ้นต้นด้วยปฏินะคะจะเป็นภาษาบาลี นะคะจะเป็นภาษาบาลีอ่ะโอเคไม่ยากนะนักเรียนนักเรียนพอที่จะเข้าใจนะคะทบทวนอีกนิดนึงครูทบทวนให้อีกนิดนึงนะคะอันนี้ก็คือพยัญชนะวรรคเนาะอันนี้คือหลักของการผสมอ่าพยัญชนะให้เป็นคำนะคะแถวที่หนึ่งนะคะเป็นตัวสะกดแถวที่หนึ่งเป็นตัวสะกดตัวตามก็จะเป็นแถวที่หนึ่งหรือแถวที่สองนะคะอ่านะนี่นะคะแถวที่หนึ่งเป็นตัวสะกดนะตัวตามก็จะเป็นตัวแถวที่หนึ่งหรือแถวที่สองนะคะต่อมาในข้อที่สอง ตัวสะกดเป็น แถวที่สามนะคะตัวตามก็จะเป็นสามหรือสี่นะคะ ในข้อที่สาม นะคะแถวที่ห้าเป็นตัวสะกดตัวตามก็จะเป็นหนึ่งถึงห้าเท่านั้น นะคะและตัวเศษวรรคเศษวรรคนะคะเป็นตัวสะกดมันก็จะเอาตัวของมันเองอะตัวเดิมของมันเองนะเป็นตัวตามนะคะคำที่ขึ้นต้นด้วยลอจุฬาคำที่ ขึ้นต้นด้วยรอจุฬาก็จะเป็นคำบาลีคำที่ขึ้นต้นด้วยปฏิปฏินะคะมีอยู่หลายคำเลยในภาษาไทยที่เรามาใช้เนี่ยนะคะก็จะเป็นคำบาลีโอเคนะคะในคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็เจอกันใหม่ในภาษาสันสกฤตในคลิปหน้านะคะ